สิ่งที่ยูกิชอบมากที่สุดนะครับทุกคนครับ เริ่มจากชาก็จะเป็น tangerine นะ ชา tangerine อันนี้นะครับ แพงแพงหายากไม่ให้ อันที่สองก็คือ Mellow Powder นะ ตัวนี้นะครับทุกคนครับ ประเภทผงนะ มีอยู่44อันเองอะ เหมือนจะหายากเหมือนกัน เหมือนจะหายากเหมือนกัน ที่เขาชอบมากที่สุดคืออันนี้ครับ ผ้าไหม ผ้าไหมนะ โอ้โห ใช้ของแพงจริงๆแม่คุณ แต่ว่าผ้าไหมนี่ น่าจะเป็นอันที่ทำง่ายที่สุดและมีง่ายที่สุดแล้วครับ เพราะฉะนั้น ใส่กระเป๋าไว้เยอะๆเลย <laughs> กว่าจะเลเวล3นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่วันนะเธอ ฮะ ฉันเอานี่มาให้ บวก85ไปนะครับทุกคนครับ เดี๋ยว ให้อันเดียวเลเวล3เลยเหรอ เดี๋ยว เอาผ้าไหมให้อันเดียวเลเวล3เลยทุกคน มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ นี่ครับ <laughs> โอเค 3ก็3ต่อกันเลยครับทุกคนครับ ว่าทำไมยูกิเธอมีเหตุผลอะไรนะ โธ่เด็กน้อย ผู้น่าสงสารของฉัน เอาชีนัสมูเจ้เนี่ยมาให้ฉันด้วย โอ้ ฉันควรจะมีความสุขสิ ทำไมฉันเศร้าแบบนี้นะ โธ่เอ้ย ฉันน่ะควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เธอรู้สึกยังไงล่ะ ขอบคุณเลยมากเลยนะที่กับความใจดีของคุณน่ะ ที่ช่วยดูแลจัสติน โธ่เอ้ย ฉันน่ะจะต้องรีบจัดการปัญหาระหว่างฉันกับจิมแล้วล่ะ ฉันน่ะขอเรียบเรียง ความคิดก่อนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ขอเวลาฉัน แล้วฉันจะบอกเธออีกทีหนึ่งนะ พรุ่งนี้8โมงเช้า ไปเจอกันที่ชายหาดอีกแล้ว โอเค แม่คุณสองคนนี้เอะอะไปชายหาดตลอด เอาละครับทุกคนครับ ได้เวลานัดแล้วนะ เราก็ไปที่ชายหาดนะครับ เดี๋ยวเขานัดเรากี่โมงว่า8โมงหรือว่า เวลาเที่ยงคืนหรือวันพรุ่งนี้ อ๋อ เหมือนกันตอนเย็นเหมือนกัน โอเคมาถูกเวลานะครับ อ๋อ เรื่องมันก็ นานมาแล้วนะ ฉันเนี่ยจะเล่าย่อๆแล้วกัน ตอนที่ฉันยังเด็กเนี่ย พ่อแม่นั้นใช้เงินเยอะมากนะเพื่ออยากให้ฉันมีชีวิตดีๆนะ แต่ไม่ว่าฉันจะทำอะไร พวกเขาก็ไม่เคยสนใจฉันเลยนะ ตอนนั้นที่ฉันได้แสดงแฟชั่นโชว์ที่โรงเรียนเนี่ย มีผู้คนเนี่ยสนใจฉันมากมายนะ หลังจากนั้นฉันก็ได้รับเชิญไปที่ เมืองแห่งแฟชั่น แต่ว่า พ่อแม่ฉันกลับไม่อยากให้ฉันไปนะ ฉันน่ะ ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่อยากให้ฉันไปนะ ฉันก็เลยหนีไปคนเดียวเลย จากที่ฉันเคยอยู่ในครอบครัวที่มั่งคั่งพอไปต้องใช้ชีวิตคนเดียวฉันก็ลำบากมากแต่ฉันไม่เคยยอมแพ้นะฉันฝึกไม่หยุดเลยจนฉันได้เป็นนางแบบอาชีพสมใจนะ แต่วันหนึ่งก่อนที่ฉันจะได้โชว์ฉันกลับถูกเปลี่ยน ฉันเพิ่งจะรู้ซึ้งว่าพลังของเงินเนี่ยมันรุนแรงขนาดไหน ฉันน่ะจากเมืองแห่งแฟชั่นมานะ แล้วก็ได้มาเจอกับจิมนี่แหละ การได้อยู่กับจิมเนี่ยได้ทำงานร่วมกับเขา ทำให้ ฉันได้รับกำลังใจในการเป็นนางแบบขึ้นมาอีกครั้ง แต่ว่าตอนที่ฉันกำลังจะโด่งดังเนี่ยฉันก็ดันแต่งงานกับจิม ขอโทษนะ ฉันว่า ฉันคงต้องขอเวลาอีกหน่อยนะ พรุ่งนี้ 2 ทุ่มเนี่ยฉันจะมารอเธอที่นี่อีกเหมือนกันนะและฉันจะเล่าให้เธอฟังว่าหลังจากนั้นมันเป็นยังไงนะ ขอบคุณนะ เอาละครับทุกคนครับถึง2 ทุ่มเราก็นัดพบเจอกับสาวที่ชายทะเลอีกแล้วนะวาร์ปไปนะครับ เพื่อทำการเข้าสู่ cutscene นะ น้องยูกิ ฉันมาแล้วตามเวลาที่เธอนัดหมาย อ๋อเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะ เราทะเลาะกันหลายครั้งเลยนะ จนความรู้สึกระหว่างฉันกับจิมเนี่ยมันเริ่ม ไม่เหมือนเดิมนะ ฉันก็เลยเลือกที่จะหย่ากับเขา แต่ว่างานของฉันมันก็แย่ลงเพราะไม่มีจิมช่วยโปรโมท หลังจากนั้นฉันก็ดันรู้ตัวว่าตัวเองท้องอีก ฉันตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่าจัสตินเนี่ยนะตอนที่ฉันไปทำงานในกลางวันเนี่ยฉันก็ให้เพื่อนของฉันมาช่วยดูแลจัสติน หลายปีต่อมาเนี่ย ฉันก็กลับมาโด่งดังอีกครั้งนะ เพื่อนของฉันก็มีปัญหาสุขภาพเขาก็เลี้ยงลูกให้ฉันไม่ได้อีกแล้ว ฉันก็เลยโทรหาจิมนะแล้วก็บอกเขาเกี่ยวกับจัสติน แล้วจิมก็เอาจัสตินกลับไปที่หมู่บ้าน ฉันสัญญาว่าฉันจะส่งเงินมาให้นะ แล้วฉันก็กลายเป็นซูเปอร์โมเดลนะ แต่ว่าเมื่อถึงการแข่งขันครั้งสุดท้ายของฉันเนี่ย คู่แข่งของฉันก็ ยอมถอนตัวนะ เธอบอกว่าเธอสัญญาว่าจะต้องพาลูกไปเที่ยวเพราะว่าสอบได้คะแนนเต็มนะ ฉันก็กลายมาเป็นแชมป์นะ แต่ว่าฉันไม่รู้สึก มีความสุขเลยนะ ฉันรู้สึกว่าฉันทำผิดต่อจัสติน หลังจากนั้น ฉันก็ประสบความสำเร็จในการเป็นนางแบบ แต่ว่าฉันกลับคิดถึงช่วงเวลาที่ฉันอยู่กับจิมและจัสติน ที่รักของฉัน ฉันคิดว่ามันเป็นเพราะว่าฉัน อาจจะเครียดหรือถูกกดดันเกินไปนะ แต่จนกระทั่งมาวันหนึ่งเนี่ย เพื่อนของฉันก็บอกฉันว่า ฉันน่ะดูแปลกไปนะ ฉันน่ะก็เลยตระหนักได้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง การทำงานน่ะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ฉันน่ะตัดสินใจว่าจะกลับมาที่นี่ แต่ฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องเริ่มต้นยังไงดีนะ เธอบอกความรู้สึกของเธอกับจิมสิ คงต้องมีบางคำที่ฉันจะต้องเอาไว้ใช้พูดต่อหน้าเขานะ วันนี้แหละฉันจะไปคุยกับเขา โอเครอฟัง ผลงานวันพรุ่งนี้อีกแล้วนะครับ อีกแล้วครับท่าน รอวันพรุ่งนี้อีกแล้วครับท่าน พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะ ฉันน่ะ พยายามจะไปหาจิมแล้ว แต่ว่าเขาไม่อยู่ที่บ้าน ฉันได้ยินว่าเขาสนิทกับลีหวามาก ฉันน่ะ จะลองไปหาเขาที่คลินิกดูนะ อ๋อ แล้วทำไมหาจิมไม่เจออย่างนั้นเหรอ โอเค เราต้องไปที่คลินิกนะครับ เพื่อไปดูว่า จะช่วยอะไรได้บ้างนะ ขอโทษค่ะ จิมออทริสอยู่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย ฉันไปหาเขาที่บ้านแล้วฉันไม่เจอเขา ไอ้ลุงทำอะไรอยู่ ฉันอยากจะคุยกับเขานะ ว่าฉันทำพลาดไปแล้ว ฉันน่ะคิดดูแล้วนะ ถึงแม้ว่าฉันจะประสบความสำเร็จในงานของฉันนะแต่ว่า ทุกอย่างมันกลับไม่เป็นอย่างที่ฉันคิด พวกเขาต่างหากคือความสุขที่แท้จริงเนี่ยนะ ฉันอยากจะกลับมาอยู่กับพวกเขาอ่ะ เอ้า แล้วอีลุงไม่พูดอะไรเลย แล้วก็เดินหนีไปเฉย เอ้า หรือว่าเขาไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือเปล่า แต่ฉันได้ยิน เฮ้ย ผมด้วย อ๋อ ถ้าอย่างนั้น แม่อยากจะกลับมาอยู่กับเราจริงๆเหรอแม่ ใช่แล้วล่ะ โอ้ยจัสตินเย้ พ่อได้ยินไหมพ่อ พ่อพูดอะไรด้วยสิพ่อ ไอเซอะไรล่ะให้พูดอะไรล่ะ ไม่มีใครบังคับให้เธออยู่ที่นี่นะ เอ้ยพ่อหน้าแดงด้วยล่ะ เอ้ย แม่ไอ้เจ้าเด็กนี่เงียบนะเว้ยเฮ้ย <laughs> แล้วทุกคนก็ แม่ฉันหวังว่าหลังจากนี้พวกเขาจะมีความสุขนะ ได้เวลาหรือยังหวะเอาได้เวลาแล้วล่ะ เวลาอะไรอ่ะ โอ้ฉันหวังว่าเธอน่ะไม่รู้สินะจิมน่ะเขาเนี่ย ตั้งใจที่จะทำ ปาร์ตี้สำหรับยูกิเนี่ยตั้งแต่ที่เธอกลับมาที่นี่แล้วล่ะ ฮะ โอ้ฉันต้องช่วยด้วยนะเนี่ยแบบเนี้ยใช่ ไปหาจิมเลยถ้าเธออยากจะช่วยนะ โอ้ที่แท้จิมเขาก็ใจอ่อนแล้วครับอยากจะให้พวกนี้มาอยู่ด้วยกันนะแต่ว่าของที่เราใช้คือดอกไม้อย่างละ10นะครับซึ่งเรามีแล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปหาจิมนะครับ อย่าบอกว่านอนอยู่อีกนะ นอนอยู่ที่เดิมทุกเช้า จึ๊บ เอาละฉันเอาดอกไม้มาให้แล้ว เรารีบจัดงานปาร์ตี้ให้กับยูกิกันเถอะนะ ฉันกลัวว่า เวลาจะไม่พอนะ เรารีบไปบอกทุกคนดีกว่านะ ฉันมี ของที่ต้องเตรียมไว้นะ เราจะได้จัดงานปาร์ตี้กัน นะครับ โอ้โหนี่ดีใจแล้วเมียกลับมาอยู่ด้วยนะครับทุกคนครับ ตอนนี้เมียตัดสินใจจะมาอยู่ด้วยแล้วโอ้ได้ใช้ของนี้อีกนะครับพรุ่งนี้ไปให้แอนดี้ลีดโอ้ต้องไปหาหลายคนเลย แล้วมัน7 โมงนี่ไปจะเจอแอนดี้ไหมเนี่ย มีอีกคนนึงนะครับทุกคนครับอีกคนนึงนะครับต้องไปให้ มาดามโป่งชิงนะครับ เพื่อไปเชิญครอบครัวของเธอมา กลับมาที่คลินิกเหมือนเดิม แล้วก็มาคุยกับมาดามนะครับโอเคเหลือแค่แอนดี้รีดนะทุกคนนะเหลือแค่แอนดี้รีด ให้ไปทำเหล้า ให้ไปทำเหล้าแน่นอน ส่วนตัวของยูกินะครับมาใหม่เราต้องเอาของยัดเยอะๆหน่อยเพื่อให้หัวใจขึ้นถึง6ดวงไวๆนะครับ จึ๊บ นี่แหละของเธอ หัวใจขึ้นเลยนะครับเท่าไหร่แล้ว4ดวงอยู่เลยนะครับ4ดวงอยู่เลย ต้อง6นะครับถึงจะปลดล็อกข้อมูลทุกอย่างได้ อ๋อบัตรเชิญนี่ต้องไปหาหลายคนนะทุกคนนะไปหาหลายคนกันไปบัตรเชิญก่อนก็ได้เพราะว่าแอนดี้ลีดมันออกจากบ้านช้าแล้วเราเข้าบ้านมันไม่ได้ด้วย นะครับ สงสัยจะต้องแบบ ทุกคนในเมืองเลยหรือเปล่าเนี่ย สตีฟโลเปสนะครับ เอาบัตรเชิญให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เช็คเลยนะทุกคนนะ หมดหรือยัง มันต้องมีอีกครับ มันไม่มีทางหมดครับ ต่อไปพีชเกรย์เอาไปให้น้องพีช คือมันต้องเรียงลำดับคนด้วยไงประเด็นน่ะ โอเค น้องพีชมาโรงเรียนเช้าสุดนะครับ ให้น้องพีชก่อนเลย ต่อไปนะทุกคนนะ โอเค หมดละ หมดละ ถึงแค่น้องพีชนะครับ ทุกคนแบบจะต้องวิ่งวนทั่วโรงไอ หมู่บ้านซะอีก อันที่นี้ปกติมันจะมายืนดูสาวๆเต้นนะเนี่ย วันนี้ทำไมมันไม่มาเนี่ย มาแล้วครับ แอนดี้ลีดนะทุกคนนะ เตรียมตัวทำปาร์ตี้ อ๋อ จิม จะจัดปาร์ตี้อย่างนั้นเหรอ โอ้เยี่ยมไปเลยนะฉันต้องไปให้ได้นะ ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องไวน์เนี่ยฉันจะจัดการเองนะ เยี่ยมไปเลยนะครับ เอลลี่โคนะครับ โอ้โห เดี๋ยว หลายคนจริงด้วยทุกคน หลายคนจริงด้วย ไอ้พวกที่ต้องไปเชิญก็เชิญครับ ไอ้พวกที่ต้องทำงานก็ต้องทำงาน เอลลี่โคต้องทำอาหารครับ คือเราเนี่ย ด้วยความที่เราเล่นมานานเรามีของเยอะนะ สำหรับคนอื่นที่ไม่มีของที่แค่ไปปั๊มของในโรงงานนี่ก็น่าจะ <laughs> เยอะอยู่นะครับ เนี่ยดูดิ โอ้โห วีลงวีแร่นะครับ ไปเดวิดแฮงอีกครับ ไป นี่ครับ เตรียมตัวจัดการปาร์ตี้นะ ไว้ใจฉันได้เลยนะครับ มีอีกไหม มีอีกไหม เอาโอเคหมดแล้วครับ กลับไปหาจิมได้แล้ว โอ้โห จิมกำลังจะออกจากบ้านพอดีครับ ตอนนี้ฉันเตรียมของไว้หมดแล้วนะ โอเคนะ ตอนนี้มันน่าจะเรียบร้อยดีหมดละ งั้นฉันจะไปคุยกับแอนดี้นะ เธอช่วยไป เชิญยูกิให้หน่อยได้ไหมล่ะ ฉันน่ะแค่บอกว่าจะจัดปาร์ตี้เล็กๆนะ เพราะว่าเธอ เป็นคนที่มาใหม่นะ อยากจะเซอร์ไพรส์เธอนั่นแหละนะ ได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ไปเชิญยูกินะทุกคนนะ วันมะรืนนะครับ ปาร์ตี้จะมีวันมะรืนนะ The day after tomorrow นะครับ ต้องรอ โอเค ปาร์ตี้ใหญ่มันก็ต้องจัด2วันนะ ปาร์ตี้ใหญ่ก็ต้องจัด2วัน เอาละครับ ตอนนี้บาร์เปิดแล้วนะทุกคนนะ เรามาร่วมสนุกกันกับงานปาร์ตี้ นี่ทาทาดาดา ทาทาดาดา ทาทาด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 า เฮ้ยโถ่เอ้ย นายเราไม่ต้องเขินมาหรอกนะทำตัวสบายสบายหน่อย ทุกคนหัวเราะกันหมดครับทุกคนครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เชื่อฉันนะ ไม่ต้องกังวลนะยูกิจะต้องชอบแน่ แม่มาแล้วพ่อ โอ้ใส่สูทด้วยเหรอ ฉันไม่คิดเลยว่านายจะเก็บมันไว้นะเนี่ย อ๋อแน่นอนสินะ ก็นี่มันของขวัญวันเกิดที่เธอมอบให้ฉันนี่นะฮะทำไมฉันจะเอามันทิ้งไปล่ะ แล้วก็มีดอกไม้ให้ด้วยนะครับ ช่อดอกไม้นี้ถูกเรียกว่า ท้องทะเลแห่งลาเวนเดอร์ ฉันน่ะเลือกมันนะเพราะว่าสีมันเหมือนกับผมของเธอยังไงล่ะ เพื่อแสดงว่าเธอนั้นคือ ดวงดาวที่สวยที่สุด อยู่ท่ามกลางจักรวาลนี้นะ และเมื่อทุกอย่างมารวมกันเนี่ย มันไม่มีอะไรที่จะสวยเท่ากับเธอเลยนะ แล้วก็ดอกลาเวนเดอร์นี้ก็หมายถึงการกลับมาอยู่ด้วยกันด้วยนะครับโอ้ ฉันน่ะอาจจะเป็นสามีที่แย่นะ ฉันน่ะขอโทษนะที่ไม่คอยสนับสนุนเธอนะ หลังจากที่เราแต่งงานกันนะ ฉันน่ะทำให้บ้านของเรานั้นต้องแตกสลายขาด ฉันน่ะไม่ได้คิดว่าเธอจะ ให้กำเนิดจัสตินนะ แล้วก็ไม่ได้ทำหน้าที่พ่อที่ดีด้วยฉันขอโทษนะที่ทำให้เธอต้อง ทรมานมาตั้งหลายปีนะ ตอนนี้ฉันดีใจมากที่เธอกลับมาอยู่ที่เมืองนี้กับฉันนะ ฉันน่ะไม่อยากจะเสียเธอไปอีกครั้ง แล้วก็ไม่อยากให้เธอนั้นเลิกที่จะฝันจะเป็นนางแบบด้วยนะแต่ว่าต่อจากเนี้ยฉันจะคอยสนับสนุนเธอแล้วกันนะ จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงพ่อถ้าแม่ไปทำงานอีกแม่จะอยู่กับเราได้ไงอะ ปิ๊ง เราต้องเลือกว่าจะให้เขา อยู่ที่นี่แล้วพอจะทำงานก็ออกไปทำงานต่างเมืองแล้วค่อยกลับมาหรือจะเลือกให้เขาก็อยู่ที่ต่างเมืองนั่นแหละนะครับแล้วก็ พอว่างก็ค่อยมาเยี่ยมบ้าน อยู่นี่ดีกว่าเดี๋ยวไอ้จัสตินมันร้องไห้ ไม่ว่าเธอจะเลือกอะไรเนี่ยฉันก็สนับสนุนเธอเต็มที่นะ จิม ขอบคุณนะ ขอบคุณเลยทุกอย่าง เอาละพวกเรานะ มาฉลองกันเถอะ แล้วที่เราเลือกไปเมื่อกี้มีผลไหมเนี่ย ฉันอะอยากมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอนะหลังจากจบปาร์ตี้ด้วยนะ ฮะอย่างนั้นเหรอ เพราะว่าเงาดำนั้นมันยังไม่หายไปครับทุกคนครับเงาดำนั้นมันไม่ใช่แค่แม่ยูกิคนเดียวนะ จำไอ้เงาดำนั้นได้ใช่ไหม ฮะที่ฉันบอกว่าฉันเห็นมันน่ะมันไม่ใช่ยูกิหรอกนะฉันดูแล้วมันไม่ใช่ลักษณะของยูกิเลยนะ แสดงว่าเราจะต้องไปสำรวจเพิ่มเติมสินะ โอเคได้เลยนะ ได้เลยนะตอนนี้เหลือแค่ฟ็อกซี่ละที่เราต้องไปคุยกับเธอนะครับทุกคนครับ โอเค quest Yuki ก็จบลงนะครับทุกคนครับต่อไปก็จะเป็น quest ของหมองูนะ ของเมียงูหรือว่าพ่องูหรืออะไรสักอย่างนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก่อนจากกันมาอ่านบอร์ดหน่อยนะทุกคนนะมีน้องมูไบนะครับ ไม่เจอกันนานเลยเลยแวะมาดูครับขอบคุณครับ สวัสดีน้องมูไบด้วยนะแล้วก็มีน้องคิมเบลครับผู้เล่นใหม่นะครับสวัสดีครับ ผู้เล่นควรทำอะไรตอนแรกครับพี่ตอนเริ่มต้นนะเนี่ยเขาพยายามทำ quest หลักครับทำ quest หลักเหมือนที่พี่เล่นนี่แหละแล้วมันก็จะบอกว่าเราต้องไปทำอะไรบ้างต้องไปสร้างอะไรก่อนนะครับ หลังจากทำ quest ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับหลักๆเลยคือเน้นเอาเพชรนะที่เราได้มานะครับอย่าไปซื้อของตกแต่งบ้านนะให้พยายามเอาไปเร่งในการสร้างโรงงานทำนั่นทำนี่ก่อนครับพยายาม boost โรงงานเราให้มันขึ้นเลเวลให้สูงๆเข้าไว้นะครับ ติดตามมาจาก YouTube นะครับขอบคุณนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ พยายามส่งออเดอร์เยอะๆนะครับอย่าเอาของมาขายร้านนี้นะเพราะว่ามันแบบมันได้ตังค์น้อยมากนะครับมันไม่คุ้มนะครับเนี่ยนี่คือเป็นที่ที่เอาขยะมาทิ้งนะครับถ้าแบบของขยะอย่างเงี้ยเราค่อยมาทิ้งนะ แต่ว่าปกติเนี่ย ให้ทำอันนี้ครับพยายามส่งของหาของสร้างของตามออเดอร์นะครับพวกนี้นะเสร็จแล้วนะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็ craft คบเพลิงอันนึงนะครับ ชึบ คลิกไปที่เมนู craft นะพี่ก็ craft ได้แล้วนะครับชึบเสร็จแล้วพี่ก็ส่งนะครับ ถ้าใครทำ quest มาเรื่อยๆอ่ะเขาก็จะบอกวิธี craft วิธีอะไรหมดแล้วอยู่แล้วนะ นี่แบบนี้นะครับก็พยายามส่ง quest ตามนี้นะทุกคนนะของอุปกรณ์สร้างบ้านอัพโรงงานมันก็จะได้จากการส่งออเดอร์นี่แหละนะครับแล้วมันก็ได้ทั้งเลเวลได้ทั้งอะไรด้วยนะครับ พยายามเก็บสะสมของใส่กล่องไว้เยอะๆแบบนี้นะ พวกของป่าของอะไรที่เราไปเก็บมานะครับเนี่ยเก็บมาเยอะๆแบบนี้ครับแล้วก็ยัดกล่องไว้เลยนะถึงเวลามามันอาจจะไม่พอใช้นะครับพี่บอกเลยเนี่ยอย่างของเนี่ยเห็นไหมพี่หมดเลยครับเครื่องโกดังนะ เก็บไว้เยอะๆแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมอีกรอบนึงนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วทุกคนดูบ้านจิมครับหลังจากที่เมียมาอยู่ด้วย โอ้โห บ้านโคตรสะอาดสะอ้านเลยอ่ะ บ้านโคตรสะอาดสะอ้านเลย กลายเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้วครับจิมหลังจากที่เมียมาอยู่ด้วยนะนี่มันคนละหลังกับที่เราเคยอยู่แล้วนะเนี่ย มันคนละหลังกับที่เราเคยมาเพราะมันกลายเป็นบ้านที่สะอาดสะอ้านไปแล้ว